แมงจีนูนกับพริกขั่วแล้วเรียบร้อย จะตำพริกก้อนนะจ๊ะ สาวอีสานที่ป่นแมงจีนูนสู่กิน ที่นี่แมงจีนูนเขาสิแกะเอาหัวเอาปีกมันออกจังสิได้ตำ ส่วนปีกนะจ๊ะส่วนปีกส่วนหัวเอาออกเอาส่วนโตมันตำ จ้ะ ส่วนนี้มันตำ นี่ตำ กินกับผักกินกับลวกผักเนาะค่ะส้มผัก ตำให้มันแหลกๆนะจ๊ะ มันเป็นเอ่อโตมันยังเป็นนี่อยู่ ภาษาอีสานตำให้มันแหลกๆ ตำแหลกแล้วเนาะจ้ะแหลกแล้วเรียบร้อยสาวอีสานก็จะได้ปรุงอันนี้มันก็เป็นน้ำปลาร้าที่ต้มเพื่อที่เขาจะได้ว่า คน ให้เป็นป่น นี่จ้าโอ้ของแซ่บๆ ใส่ผงนัวจักน้อยเนาะจ้ะเพิ่มความแซ่บ อืม มักรสเปรี้ยวก็ใส่น้ำบักนาวนะจ้ะบีบบักนาวใส่ สาวอีสานชิมมังกรเด้อ รสชาติ อืม น้ำปลาจักหน่อยจ้ะ นี่ของแซ่บๆ มาจ้ะมากิน ป่นแมงจีนูนน้ำสาวอีสาน มาจากของแซ่บๆ